โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ อันนี้เป๋าอยากจะแนะนำโคตรจะแนะนำไม่รู้จะเรียกว่าโคตรจะแนะนำยังไงครับ เป๋าไปF นี่มานะครับ แบตเตอเลี่ยน VGR ไม่เคยได้ยินนะครับเพื่อนๆว่ายี่ห้อเนี้ยไม่เคยได้ยินยี่ห้อนี้จริงๆ มันเป็นของจีนนะครับ แต่ก็ไปอ่านในคอมเมนต์ว่าน่าจะโอเค คือเก๋เขาสั่งแบตเตอเลี่ยนเปล่าใช่ไหมแต่ก็สั่งเป็น Panasonic ไปเลยซึ่งราคามันไม่ได้แพงอ่ะแต่ว่าเก๋บอกว่าคุณภาพมันแบบว่าใช้ไปแป๊บเดียวอ่ะประมาณแค่10 นาทีเครื่องมันร้อนซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่แบบว่าแต่ว่า เป๋าก็สั่งทีหลังแต่เป๋าไม่รู้หรอกนะว่ามันไงแต่เป๋าก็สั่งเป็นตัวนี้มานะครับ ไม่ได้ตกปลาไม่ได้วางยานะครับบอกก่อนนะครับไม่ได้วางยาครับดูแพ็กเกจ ไปจุดไฟ โอ้โห นี่นะครับกล่องแบบว่าก็แบบอย่างดีเลยครับกล่องเป็นแบบว่าเป็น hard box นะครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็เปิดออกมานะเพื่อนๆนี่ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า เฮ้ย เดี๋ยวเห็นไหม ไม่ชัดอย่างนี้ชัดไหม ชัดปะ โคตร เครื่องแบบว่า โคตรสวยอ่ะ นี่นะครับแล้วก็มี2ระดับนะครับเป็นระดับแบบปกติ soft แล้วก็ hard ซึ่งตะกี้เป๋า ตัดผมไปประมาณ20 นาทีนะครับ แบตเหลือ 88 นะครับ ซึ่งถือว่าใช้ได้เลยครับโอเค แล้วก็ นี่ครับ adapt ฟันนี่มัน adapt ได้ค่อนข้างเยอะนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บสี่ระดับนะครับ สิ่งที่จะให้มาในกล่องนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้อยากจะวางยาเลยแต่ขอบอกว่าแม่งโคตรดีเลยโคตรดีจริงๆก็จะมีฟันรองมาให้นะครับฟันรองที่เขามีมาให้ก็จะมีประมาณนี้ครับมีเบอร์4เบอร์3เบอร์2เบอร์1ครึ่งแล้วก็เบอร์1นะครับ นี่นะครับ นี่ครับมาฟันรองแล้วฟันรองแบบคลิปแน่นมากครับเวลาใส่กับเครื่องแบบไม่หลุดไม่ก้องแก๊งไม่อะไรแบบ แบบของแบบไม่แพงนะเพื่อนๆตัวนี้อยู่ที่800 กว่าบาทแต่แม่งราคาแม่งเกินอำนาจพลังเกินพลังเกินคุณค่าเกินระดับมากเลยครับ คือใช้แล้วแบบ โคตรประทับใจอ่ะเสียดายเหมือนกันว่าจริงๆเก๋อาจน่าจะ จัดรุ่นนี้ไปแบบเพิ่มอีกไม่กี่ร้อยเองเก๋ซื้อพานา บอกว่าพานาโซนิกไป600ครับ600 กว่าบาท นี่ครับแต่ว่าตัวนี้ออกมาดูครับ นี่ครับ VGR มอเตอร์เงียบไม่แรงมากนะครับแล้วก็แบบว่าตัดดีตัดคมแล้วบอกว่าซื้อตัวเล็กมาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวแบบกันจอนะครับ นี่ก็สวยงามอีกเช่นกันนะครับ เนี่ย พลังงานแบบว่า สวีวีวีมากนะครับนี่ครับ โอ้โหไอ้ที่กันคิ้วแหว่งไปหน่อยครับที่ป๋อตัดทรงเนี้ยเพราะว่าไม่เป็นไรครับหน้าร้อนคือร้อนมากๆแล้วแบบทรงนี้ยังไงอ่ะเดี๋ยวมันก็ยาวเมื่อก่อนบอกก็ตัดทรงเนี้ยอยู่หลายปีอยู่นะเพื่อนๆแต่ว่าแบบ คือมันต้องตัดทุกอาทิตย์ใช่ไหมครับแต่พอตัดทุกอาทิตย์เริ่มรู้สึกว่าแบบบางทีไม่มีเวลาแล้วมันก็จะแบบ ไว้ยาวดูแต่พอไว้ยาวมันก็โทรมๆแล้วเนี่ยช่วงที่ผมถอนผมใช่ไหมเพื่อนๆเห็นว่าผมช่วงนี้มันจะแบบดูแบบอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรผมถอนผมขาวครับ มันก็เลยเป็นหัวล้านไปเลยอย่าบอกก็ต้องเนี่ยช่วงนี้ผมต้องซื้อเดี๋ยวซื้อยาปลูกผมก็ซื้อมาแล้วแต่ว่าผมมันยาวใส่มันก็ปลูกไม่ขึ้นเดี๋ยวถ้าตัดตรงเนี้ยป๋อจะใช้เป็นลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งเข็มครับเข็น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 แล้วก็ฉีดยาปลูกผมครับ นี่ครับจากวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 26 27 ยี่เท่าไหร่วะ24 25 25 25 เมษา ก็เดี๋ยวดูว่าผมปลูกผมแล้วมันจะเป็นไงครับถ้าไม่ตัดตรงนี้ปลูกผมยากมากครับดูนะ สีหัวล้าน <laughs> ตัดตรงนี้ก็สบายดีครับแต่ว่ามันก็จะเสียเวลาตัดบ่อยฮะต้องตัดทุกอาทิตย์แต่ก็ไม่ได้อะไรครับแค่อยากมาบอกว่า VGR ปัตเตอร์เลียนตัดโคตรดีครับใคร ลองไปตามดูนะครับเว็บไหนก็ได้ครับเว็บเขียวแอปเขียวแอปส้มแอปอะไรไปเลยครับอยู่ที่ประมาณในเครื่องนี้800กว่าบาทเครื่องนี้300กว่าบาทแต่ตัดเกินคุณภาพเกินแบบตอนแรกผมจะซื้อคาเหมยนะครับแต่แบบว่าก็เฮ้ย ได้ไปถูกโฉลก ไม่คิดว่าจะสวยตัวจริงไม่คิดว่าจะสวยไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ไปตามงานโอ้โหเชื่อไหมเพื่อนๆซื้อเครื่องนี้นะเท่ากับว่า แบบแค่ประหยัดการตัดผมไป4 รอบก็ได้เครื่องนี้มาเครื่องนึงแล้วเพื่อนๆแล้วตัด เนี่ยดูดิตัดโคตรดีคมกริบว้ายสบายไปดูครับ VGR B very good.